สวัสดีครับเจ้านาย วันนี้เจ้านายเขียนว่าอะไรครับ กระดานเขียนว่าอะไรเอ่ย
ฉันรักแม่
ฉันรักแม่ อ่าครูคังถามหน่อย ให้เจ้านายบอกอะไรคุณแม่หน่อย คิดถึงคุณแม่แล้ว เจ้านายคิดถึงอะไรครับ คิดถึงอะไร คิดถึงอะไร
แค่นี้
คิดถึงอะไรนะครับ
คิดถึงคุณแม่
คิดถึงคุณแม่ ถ้าคิดถึงคุณแม่เจ้านายจะคิดถึงอะไรเอ่ย เจ้านายชอบทำอะไรกับคุณแม่ครับ ชอบทำอะไรกับคุณแม่เอ่ย
อืม
ชอบทำอะไรเอ่ยหึอ่ะ งั้นทานเอ้ยงั้น
ชอบเล่นกับคุณแม่
อ๋อ ชอบเล่นกับคุณแม่ แล้วเจ้านายมีอะไรอยากจะบอกคุณแม่ไหมครับ
อืม
บอกคุณแม่ว่าอะไรเอ่ยดี
อืม
มีอะไรอยากบอกคุณแม่บ้างนะ
บอเรียอืม
บอกคุณแม่ว่าอะไรนะ คุณแม่รอฟังอยู่นะ อยากบอกว่าอะไร เมื่อกี้บอกครูคังว่าอะไรรักอะไร
รักคุณ
อ๋อ เจ้านายจะบอกว่ารักคุณแม่นะอ่ะไหนส่งส่งหัวใจให้คุณแม่หน่อย ส่งหัวใจให้คุณแม่หน่อย โอเค ยิ้มหวานให้คุณแม่ด้วย บ๊ายบาย